ทำไมคนที่ไม่รีบร้อนถึงความสำเร็จแบบช้าๆ
เฮ้ย เมื่อวานนี้ผมเห็นเพื่อนโพสต์ในโซเชียลว่าเขาเพิ่งได้งานใหม่ เงินเดือนสูงมาก อายุเท่าผมเลยนะ แต่ทำไมผมรู้สึกว่าตัวเองช้ากว่าเขาเยอะเลยอะ
อ๋อ รู้สึกแบบนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่คุณเคยคิดไหมว่าบางทีการเดินช้าๆ อาจจะดีกว่าการวิ่งให้หอบ ฉันเขียนบทความเรื่องนี้มาแล้ว เรื่องทำไมคนที่ไม่รีบร้อนถึงความสำเร็จแบบช้าๆ อยากให้คุณฟังค่ะ
เอาสิครับ ผมอยากรู้จริง ๆ เพราะตอนนี้รู้สึกกดดันมาก
ก่อนอื่นเลย เราต้องเข้าใจว่าความสำเร็จมันมีหลายรูปแบบนะคะ ไม่ได้มีแค่เงินเดือนสูง หรือตำแหน่งงานดีๆ เท่านั้น ความสำเร็จที่แท้จริงคือการที่เราสามารถสร้างชีวิตที่มีความหมาย มีความสุขและยั่งยืนได้ จากการศึกษาทางจิตวิทยา พบว่าคนที่ไม่รีบร้อน หรือที่เราเรียกว่า slow achievers มักจะมีคุณสมบัติพิเศษหลายอย่าง อย่างแรกเลยคือพวกเขามีความลึกในการคิดและวิเคราะห์มากกว่า เวลาตัดสินใจอะไรจะไม่ลนลาน แต่จะพิจารณาอย่างรอบคอบ
แต่แบบนี้ไม่เสียโอกาสเลยครับ เผื่อคนอื่นแย่งไปก่อน
นี่ไงคะ นี่คือกับดักที่หลายคนตกอยู่ การคิดว่าโอกาสมันจำกัด หรือว่าถ้าเราไม่เร็วคนอื่นจะเอาไปหมด แต่จริงๆ แล้วโอกาสมันเกิดขึ้นใหม่ตลอดเวลา และคนที่เดินช้าๆ มักจะมองเห็นโอกาสที่คนอื่นมองข้าม ยกตัวอย่างนะคะ วอร์เรน บัฟเฟตต์นักลงทุนที่รวยที่สุดในโลก เขาไม่เคยรีบร้อนในการลงทุน เขาใช้หลักการความอดทน และการรอจังหวะที่ใช่ ผลลัพธ์ที่ได้คือความมั่งคั่งที่ยั่งยืนมากกว่าคนที่รีบร้อนไปซื้อขายหุ้นทุกวัน อีกตัวอย่างคือ J.K. Rowling เธอเขียน Harry Potter เสร็จตอนอายุ 32 หลังจากผ่านช่วงชีวิตที่ยากลำบาก ถ้าเธอรีบร้อนเขียนหนังสือออกมาตั้งแต่อายุ 20 บางทีเราอาจจะไม่ได้เห็นผลงานชิ้นเอกแบบนี้เลย
ฟังดูสมเหตุสมผลดีนะครับ แล้วคนแบบนี้มีจุดเด่นอะไรอีกบ้างครับ
มีเยอะเลยค่ะ ประการที่ 2 คือพวกเขามีความยืดหยุ่นสูงกว่า เพราะไม่ได้วางแผนแบบตายตัว ทำให้ปรับตัวได้ง่ายเมื่อสถานการณ์เปลี่ยน คนที่รีบร้อนมักจะติดอยู่กับแผนเดิม แม้ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปแล้ว ประการที่ 3 คือคุณภาพเหนือปริมาณ คนที่เดินช้าๆ จะให้ความสำคัญกับการทำงานให้ดี มากกว่าการทำให้เร็ว ผลลัพธ์ที่ได้จึงมักจะมีมาตรฐานสูงกว่า และเป็นที่ยอมรับในระยะยาว ประการที่ 4 คือ การเรียนรู้อย่างลึกซึ้ง เขาจะใช้เวลาในการทำความเข้าใจสิ่งต่างๆ อย่างถี่ถ้วน ไม่ใช่แค่ผิวเผิน ทำให้มีฐานความรู้ที่แข็งแรง สามารถประยุกต์ใช้ได้หลากหลาย
แล้วในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนอื่นล่ะครับ เพราะบางทีผมรู้สึกว่าเพื่อนๆมองผมแปลกๆที่ไม่ค่อยรีบร้อนนะครับ
นี่เป็นประเด็นสำคัญมากเลยค่ะ ในเรื่องความสัมพันธ์ คนที่ไม่รีบร้อนมักจะมีความสัมพันธ์ที่มีคุณภาพมากกว่า เพราะเขาใช้เวลาในการสร้างความไว้ใจ ทำความรู้จักกันอย่างลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่สร้าง network แบบผิวเผิน สำหรับเรื่องที่เพื่อนๆอาจจะมองแปลกๆ นี่เป็นเรื่องปกตินะคะ เพราะสังคมปัจจุบันชอบความเร็ว ความทันสมัย แต่คุณต้องจำไว้ว่าความเร็วไม่ได้แปลว่าถูกต้องเสมอไป หลายครั้งคนที่วิ่งเร็วที่สุดกลับมาถึงเส้นชัยท้ายสุดเพราะหลงทางหรือเหนื่อยล้า การที่คุณเดินช้าๆ แปลว่าคุณมีเวลาคิด มีเวลาเรียนรู้ มีเวลาปรับปรุงตัวเอง สิ่งเหล่านี้จะสะสมเป็นจุดแข็งในระยะยาว
ผมเริ่มเข้าใจแล้วครับ แต่ในทางปฏิบัติ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเรากำลังเดินช้าอย่างมีจุดหมาย หรือช้าเพราะขี้เกียจ
คำถามดีมากเลยค่ะ นี่คือจุดสำคัญที่หลายคนเข้าใจผิด การเดินช้าอย่างมีจุดหมาย กับการผัดวันประกันพรุ่งมันต่างกันมาก คนที่เดินช้าอย่างมีจุดหมายจะมีลักษณะแบบนี้ 1. มีเป้าหมายที่ชัดเจน แม้ว่าจะไม่รีบร้อนแต่รู้ว่าตัวเองไปไหน 2. มีการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง อาจจะไม่เร็วแต่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเอง 3. มีการวางแผนระยะยาว ไม่ใช่แค่คิดถึงพรุ่งนี้ แต่คิดถึง 5-10 ปีข้างหน้า ส่วนคนที่ช้าเพราะขี้เกียจจะหลีกเลี่ยงความท้าทาย ไม่มีแผนการพัฒนาตัวเอง และมักจะหาข้ออ้าง แทนที่จะหาทางแก้ไข วิธีง่าย ๆ ในการประเมินตัวเองคือ ถามว่าสัปดาห์ที่แล้วผมได้เรียนรู้อะไรใหม่บ้าง ถ้าตอบได้แปลว่าคุณกำลังเดินช้าอย่างมีจุดหมายค่ะ
ทำให้ผมคิดได้เลยครับ แล้วมีวิธีไหนที่จะช่วยให้เราใช้ประโยชน์จากการเป็นคนที่ช้าให้ได้มากที่สุดไหมครับ
มีหลายวิธีเลยค่ะ จะขอแนะนำเป็น 5 ข้อ ข้อแรกคือกำหนดเป้าหมายแบบ SMART goals แต่ให้เวลากับตัวเองในการบรรลุ อย่ารีบร้อน ตัวอย่างเช่น แทนที่จะตั้งเป้าว่าอยากเก่งภาษาอังกฤษใน 1 เดือน ให้เปลี่ยนเป็นอยากพูดภาษาอังกฤษได้คล่องใน 1 ปี โดยเรียนวันละ 30 นาที ข้อที่ 2 ฝึกการสังเกตและวิเคราะห์ ใช้จุดแข็งที่เรามีในการคิดอย่างรอบคอบ เวลาเจอปัญหาอย่าตอบทันที ให้เวลาตัวเองคิด วิเคราะห์หลายมุมมอง ข้อที่ 3 สร้างเครือข่ายอย่างมีคุณภาพ แทนที่จะพยายามรู้จักคนให้ได้มากที่สุด ให้มุ่งเน้นการสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้ง มีความหมายกับคนจำนวนน้อยแต่มีคุณภาพสูง ข้อที่ 4 เน้นการพัฒนาทักษะพื้นฐาน คนที่เดินช้าควรใช้เวลานี้ในการเสริมสร้างพื้นฐานให้แข็งแรง เช่น ทักษะการคิดวิเคราะห์ ทักษะการสื่อสาร หรือทักษะเฉพาะด้านที่เราสนใจ ข้อที่ 5 เฉลิมฉลองความก้าวหน้าเล็กๆ อย่าคิดว่าต้องประสบความสำเร็จใหญ่ถึงจะดีใจ ให้เห็นคุณค่าในทุกย่างก้าวที่เราทำได้ เพราะสิ่งเหล่านี้จะสะสมเป็นความสำเร็จใหญ่ในอนาคต
ฟังแล้วรู้สึกโล่งใจมากเลยครับ แต่ถ้าเราต้องการให้คนรอบข้างเข้าใจเราบ้างล่ะครับ
นี่เรื่องสำคัญมากเลยค่ะ การสื่อสารให้คนรอบข้างเข้าใจไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ทำได้นะคะ วิธีแรกคือ แสดงผลลัพธ์ให้เห็น แทนที่จะบอกว่าเราไม่รีบร้อน ให้แสดงให้เห็นว่าสิ่งที่เราทำออกมามีคุณภาพสูง มีความคิดสร้างสรรค์ แก้ปัญหาได้ดี วิธีที่ 2 คือ อธิบายกระบวนการคิดของเรา เวลาคนอื่นถามว่าทำไมไม่รีบร้อน ให้อธิบายว่าเราชอบพิจารณาทุกมุมมอง เพื่อหาวิธีแก้ไขที่ดีที่สุด ไม่ใช่วิธีที่เร็วที่สุด วิธีที่ 3 ยกตัวอย่างคนสำเร็จที่เดินช้า เล่าเรื่องของคนดังที่เราเอามาเป็นแรงบันดาลใจ เช่น สตีฟ จ็อบส์ ที่ใช้เวลาหลายปีในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้สมบูรณ์แบบ วิธีที่ 4 สร้างคุณค่าให้กับทีม ในที่ทำงานให้แสดงบทบาทเป็นคนที่คิดก่อนทำ วิเคราะห์ความเสี่ยง เสนอทางเลือกที่หลากหลาย คนอื่นจะเห็นคุณค่าของการมีคนแบบเราในทีม
ฟังแล้วรู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะเลยครับ แล้วภูมิใจเป็นคนแบบนี้ด้วย
ด้วยค่ะจำไว้นะคะว่าในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน คนที่เดินช้าๆ อย่างมีสติมีจุดหมาย กลับเป็นคนที่มีคุณค่ามาก เพราะเขาเป็นคนที่ช่วยให้โลกนี้มีความสมดุล และอย่าลืมว่า ช้าแต่แน่ ชนะเร็วแต่ผิดเสมอค่ะ
ถ้าหากว่าคุณชอบสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ